บทที่ 71 เทศกาลซีซีคือเทศกาลประจำชาติของจีน หรือเรียกว่าวันแห่งความรักนั่นเอง สถานที่ต่างๆล้วนเต็มไปด้วยคู่รักทั้งต่างเพศและเพศเดียวกัน ช่างเป็นวันที่ทรมานคนโสดเหลือเกิน สารพัดวิธีแสดงความโรแมนติกมีให้เห็นอย่างหลากหลาย เช่นในจอโฆษณาขนาดใหญ่จะฉายทีวีของคู่รักที่หยอกล้อกันอย่างหวานชื่น การแสดงความรักของคู่รักต่างแดนเป็นต้น ราคาดอกไม้พุ่งกระฉูดเพียงชั่วข้ามคืน ไหนจะยอดจองโรงแรมม่านรูดที่คึกคักอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในรอบปี แต่เทศกาลซีซีปีนี้กลับต่างออกไป ไม่ว่าการพอดรักแบบต่างๆจะสร้างความบาดตาบาดใจเพียงใด แต่บทสนทนาหลักในตอนเช้าก็ยังคงเป็นเรื่องของดาราที่ไปโด่งดังอยู่ในฮอลลีวูดอย่างกู้เซียง อันดับแรกคือบทความเรื่องนักบุญในคราบนักฆ่าของลู่จู ซึ่งโด่งดังจากมหาวิทยาลัยเอฟที่มีชื่อเสียง ก่อนหน้านี้ผู้เขียนเงียบหายไปหลายวัน แต่จู่ๆก็ออกมาพูดบางอย่าง ลู่จู ขอบคุณผู้อ่านที่คอยติดตามและแสดงความคิดเห็นกันมากมาย ก่อนจะประกาศเลิกเขียนบทความเพราะเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้น เหตุสุดวิสัยที่ว่าคือเขาได้ปลอมตัวไปสืบหาตัวตนที่แท้จริงของนักฆ่าสาวสวยคนนั้น แล้วพบว่าเธอต้องเผชิญกับการใส่ร้าย คำสบประมาทและการกลั่นแกล้ง มีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากและเสียเวลาเรียนไปกับการช่วยคนอื่นกระทั่งสอบตก เขาพรรณนาแบบไร้ทิศทางจนคนอ่านเริ่มเบื่อหน่าย แต่จู่ๆก็เปลี่ยนประเด็นแล้วบอกว่ากำลังค้นพบความจริงบางอย่าง ความจริงก็คือนักฆ่าสาวคนนี้จำเป็นต้องทำภารกิจฆ่าเพราะตั้งใจจะใช้โอกาสนี้เพื่อช่วยเหลือคน พูดง่ายๆก็คือเธอตั้งใจใช้ปืนปลอมซึ่งเป็นอุปกรณ์ประกอบฉากเพื่อหลอกไอ้ขี้เมาป่าเถื่อนให้ตกใจกลัว แล้วทำไมทุกคนถึงเชื่อว่าเธอเป็นนักฆ่าล่ะ ลู่จูทิ้งให้คนอ่านเกิดความอยากรู้ว่านักฆ่าคนนี้แท้จริงแล้วเป็นนักแสดงมืออาชีพ ขณะกำลังเรียบเรียงว่าจะเขียนอะไรต่อ บทความก่อนหน้านี้ของเขาก็มีคนแสดงความคิดเห็นยาวเหยียด ไอ้ลู่จูเขียนบทความโคตรห่วย แล้วที่บอกว่าปลอมตัวไปสืบเรื่องของนักฆ่าสาวไม่เห็นเล่าสักที ฉันก็นึกว่าเป็นมหากาพย์มาเฟียที่ไหนได้เป็นแค่ก่อนบ่ายคลายเครียด ฉันนี่โลกสวยจริงๆ ว่าแต่นักศึกษาชายมหาวิทยาลัยเอฟเขียนนิยายแบบผู้หญิงได้ด้วยเหรอวะ ผิดหวังจริงโว้ย ไหนบอกว่านักฆ่าสาวจะฆ่าคนรวยคืนละคนไงไม่เห็นมีเลย โชคดีนะลู่จู โดนแก๊งจับผิดเข้าให้แล้ว ขอให้พระคุ้มครอง อาเมน เด็กหนุ่มร่างอ้วนไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว พอกลับมาก็ตกใจกับคอมเมนต์ที่ยาวเหยียด บอกแล้วว่าอย่าเขียนให้มันประหลาดมาก ตอนนี้ไม่มีใครเชื่อแล้ว เด็กหนุ่มร่างผอมนั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปส่ายหน้า ถ้าไม่ใช่เพราะกู้หนานอยากล้างมลทินให้พี่สาว ฉันคงเขียนรวมเล่มเป็นนิยายชื่อ ข้าแหลกสะท้านยุทธภพไปแล้ว หนุ่มอ้วนยกมือกุมศีรษะ ถ้าไม่ไหวจริงๆ คงรวมเป็นต้นฉบับไว้ก่อน เฮ้อ หนังสือเล่มแรกของฉัน เด็กหนุ่มร่างอ้วน มองนามปากกาไอ้อ้วนที่บ้านอย่างหมดอาลัยตายอยาก ชีวิตนักเขียนนิยายออนไลน์ผู้ยิ่งใหญ่ถึงคราวอวสานแล้ว ขอบ่นด้วยความเสียดาย นักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ซะด้วย เด็กหนุ่มร่างผอมมองเพื่อนรักด้วยแววตาประชดประชัน แต่จู่ๆแววตาของเขาก็เปลี่ยนไป ดูสิดูสิ มีคนฉลาดเดาเรื่องออกแล้ว ไหนไหนไหน หนุ่มอ้วนชะโงกหน้าดู ในบรรดาความคิดเห็นเหล่านั้นมีคอมเมนต์หนึ่งเขียนไว้อย่างชัดเจน ก็ว่าอยู่ทำไมคุ้นๆ ลู่จูออกมาสารภาพเดี๋ยวนี้นะว่าโรงพยาบาลบี ลงพับจี แล้วนักฆ่าที่ว่าคือกู้เซียงใช่ไหม คนจำนวนมากตอบกลับคอมเมนต์นี้และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เมนบนพูดจามีเหตุผลในที่สุดความจริงก็ถูกเฉลย จริงด้วยที่แท้ก็เป็นการเล่าเหตุการณ์จริง ลู่จูออกมาเดี๋ยวนี้ ฉันรู้ว่านายกำลังเล่นเน็ตอยู่ อย่ามัวแต่แอบออกมาได้แล้ว ทำไมไม่รีบออกไปล่ะ คนเขารอนายอยู่นะ เด็กหนุ่มร่างผอมถาม เด็กหนุ่มร่างอ้วนครุ่นคิด ก่อนจะเคาะนิ้วบนแป้นพิมพ์ วินาทีต่อมาข้อความตอบกลับชาวเน็ตที่ค้นพบความจริงก็ปรากฏในกระทู้ พวกนายเดาถูกแล้ว นักฆ่าสาวคนนั้นก็คือกู้เซียง ฉันเพิ่งรู้สถานะที่แท้จริงของเธอช่วงที่แอบสะกดรอยตาม อย่าถามอะไรลู่จูอีกเลย ลู่จูอยากอยู่คนเดียว ทันทีที่ได้คำตอบนี้ระบบของมหาวิทยาลัย F ก็ล่ม เนื่องจากมีคนเข้าไปใช้งานเกินจำนวนที่รองรับได้ ชาวเน็ตพูดกันปากต่อปากว่า ข่าวกระจายออกไป คนที่แคปหน้าจอได้ทันก็เอาเรื่องนี้ไปแชร์ในเวยป๋อ บอกว่ากู้เซียงคือนางเอกนิยายเรื่องนักบุญในคาบนักฆ่า จนถูกติดแฮชแท็กตัวตนที่แท้จริงของนักฆ่าสาว เลือดในกายของเด็กหนุ่มร่างอ้วนพุ่งพล่านเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อและตื่นเต้นเร้าใจ เรื่องราวเล่าถึงความบริสุทธิ์และความเจนจัดก้านโลก ทุกอรรถรสหลอมรวมกันได้อย่างลงตัว ก่อนหน้านี้กระทู้ได้รับความสนใจจากทุกคนอยู่แล้ว โดยเฉพาะกลุ่มนักศึกษา พอลู่จูออกมายืนยันว่าเป็นเรื่องจริงของกู้เซียง ไม่ใช่แค่ตัวละครในนิยายที่แต่งแต้มขึ้น สถานการณ์ของกู้เซียงจึงกลับตาลปัตร มลทินของเธอถูกล้างไปกว่าครึ่ง เป็นเพราะเด็กหนุ่มร่างอ้วนออกแบบบุคลิกและคำพูดของตัวละครได้อย่างน่าประทับใจ ทั้งที่เป็นเด็กสายวิทย์แต่กลับรังสรรค์บทความที่ทำให้หลายคนชื่นชอบและหลงใหลได้ นางเอกของเรื่องรักในความยุติธรรม โดยเฉพาะฉากที่ช่วยเหลือหญิงท้องจากการถูกสามีขี้เมาทำร้าย เผชิญหน้ากับชายป่าเถื่อนโดยไม่เกรงกลัว ทั้งที่เป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่ง ถ้าเป็นดาราหญิงคนอื่นๆ ไม่ว่าจะสวยหรือขี้เหร่ย่อมกลัวว่าตัวเองจะเกิดปัญหาและให้คนอื่นออกหน้าแทน ภาพลักษณ์ของกู้เซียงดูดีขึ้นทันตา ซึ่งเรื่องนี้สามารถแบ่งได้เป็น2ประเด็น ประเด็นแรก กู้เซียงเป็นคนที่กล้าเปิดเผยตัวตน มีจิตใจดีงาม เผชิญหน้ากับปัญหาโดยไม่เกรงกลัว ประเด็นที่2 การที่เธอตัดสินใจหยิบปืนปลอมออกมา ทำให้ชายขี้เมาตกใจจนเข่าอ่อน ทั้งยังทำให้ลู่จูกับเพื่อนๆตกใจได้อีก นับเป็นฝีมือการแสดงที่เหนือชั้นจริงๆ เรื่องนี้ขึ้นเทรนด์อันดับ1ในเวยป๋อ ไม่นานประเด็นร้อนอันดับ2ของเวยป๋อก็ตามมาและไม่พ้นเรื่องนี้เช่นกัน ตำรวจนครบาลเมืองจีที่ใช้ชื่อผู้ใช้ในเวยป๋อว่าตำรวจนครบาลเมืองจีออนไลน์ ซึ่งปกติจะแจ้งข่าวสารด้วยข้อความน่าเอ็นดูแต่แฝงไปด้วยข้อคิดต่างๆนานา จะจับกุมศิลปินด้วยคดียาเสพติดหรือทะเลาะวิวาทสักครั้ง แต่ไม่เคยพาดพิงถึงเรื่องในวงการบันเทิง ทว่าเช้าวันเทศกาลซีซีเวยปอของตำรวจนครบาลเมืองจีออนไลน์กับโพสต์ข้อความว่า วันนี้เป็นวันซีซีทุกคนคงกำลังอวดความหวานกันอยู่ ส่วนลุงตำรวจขอแท็กถึงนางเอกในดวงใจที่ก่อนหน้านี้เป็นพลเมืองดี ใช้ความเป็นนักแสดงบู๊มืออาชีพ ขู่ชายขี้เมาจนเข่าอ่อน ขอกดไลค์ให้นางเอกผู้เปี่ยมไปด้วยพลังบวกคนนี้ด้วยครับ กู้เซียง ในฐานะเวยป๋อของสถานีตำรวจย่อมไม่โพสต์ข่าวปลอมแน่นอน เพราะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม ข้อความน่ารักก็เรื่องหนึ่ง แต่เรื่องที่สื่อสารคือหัวใจสำคัญยิ่งกว่า ตอนแรกมีคนสงสัยว่าบทความนักบุญในคราบนักฆ่าคือเรื่องจริงหรือเปล่า ถึงตอนนี้ไม่มีใครคลางแคลใจอีกแล้ว เพราะแม้แต่ตำรวจก็ยังออกมาแสดงความคิดเห็น การที่สถานีตำรวจเมืองจีออกมาพูดยกย่องกู้เซียง ทำให้คนส่วนใหญ่ที่เคารพและเชื่อถือตำรวจอยู่แล้ว พากันเชื่อว่ากู้เซียงเป็นคนที่ยึดมั่นในคุณธรรม เหตุการณ์นี้ทำให้เธอได้แฟนคลับกลุ่มวัยกลางคนและกลุ่มแม่บ้านเพิ่มขึ้นมาอีกสองประเด็นใหญ่กลายเป็นประเด็นร้อน ประเด็นแรกมาจากกระทู้ที่ได้รับความสนใจอย่างมาก ส่วนประเด็นที่สองก็มาจากสถานะที่น่าเชื่อถือของผู้โพสต์ ตามด้วยประเด็นร้อนที่3ซึ่งยังคงอยู่ในกระแสของกู้เซียงและเป็นความจริงอีกเช่นกัน แม้ว่ากระทู้ของลู่จูและข้อความจากลุงตำรวจจะล้างมลทินของกู้เซียงได้อย่างหมดจด แต่ก็ยังไม่สิ้นสงสัยหลายคนที่ตามข่าวยังงงงกับเรื่องที่เกิดขึ้น และต้องการใครสักคนมาสรุปเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งคนที่จะสรุปเรื่องราวได้ดีที่สุดก็คือตัวผู้ประสบเหตุเอง หลังจากที่หายไปนานหญิงท้องที่ถูกกู้เซียงช่วยไว้ก็ยอมปรากฏตัวต่อหน้าสื่อ เธอไม่ต้องการให้นักข่าวเบลอหน้าและยินดีจะให้สัมภาษณ์ออกทีวี เพื่อบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในเมื่อเธอคือผู้เสียหายคำพูดจึงมีน้ำหนักมากที่สุด ยิ่งได้เด็กหนุ่มผมหยิกจากสำนักข่าวบันเทิงรายวันเป็นผู้สัมภาษณ์ก็ยิ่งไม่มีอะไรที่จะบิดเบือน จบตอนค่ะ